สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาทักทายแต่เช้าเลย แล้วก็แบบมาแบบสดใสมากเลยนะคะ อาศัยด้วยนะคะ <laughs> เห็นชุดนี้ก็รู้เนาะว่านะคะ <laughs> อยู่ในพิธีการอะไรนะคะ นั่นก็คือนะ คือปกติแล้วเนี่ยพี่ฝนจะตื่นเช้านะคะ ประมาณตีสี่นะคะ เรียกได้ว่าตั้งจิตตั้งใจมากๆเลยนะ ก็นะคะ สวดมนต์นะ อาบน้ำก่อนเลยนะคะ ตื่นมาก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ สวดมนต์นะคะ ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็นั่งสมาธินะคะ อีกประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะ กรวดน้ำแบบบทครอบจักรวาลนะ อ่า อันนี้เรียกได้ว่าก็คือให้ให้หมดเลยนะคะ บุญที่ทำนะคะ ที่สะสมนะคะ ก็แบ่งบุญให้หมดเลยนะคะ อืม นะ เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่นะคะ ตั้งจิตตั้งใจในการให้นะคะ ในการทำจริงๆนะคะ เพื่ออะไร คือจะบอกว่าที่มาที่ไป อ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่มาที่ไปก็คือเมื่อก่อนนะคะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ พี่ฝนก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะ ที่ทำอะไรที่แบบก็คิดเข้าเข้าใจ เข้าใจเองว่า เอ้ย เราเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรอ่ะ ก็คือมันก็เหมือนก็ใช้ชีวิตไปปกติธรรมดานั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรียกได้ว่าเนาะ เป็นวิกฤตของชีวิตเลยนะคะ อืม ก็จากที่ความที่เราไม่รู้นั่นแหละ จากที่เราคิดว่า เอ้ย เรา เรายังไงอะ ก็มนุษย์ธรรมดาเนาะ เชื่อ เชื่อว่าทุกคนก็คงมีนะคะ ในโมเมนต์นั้น ในมุมนั้น ในมุมมองนั้น ในความคิดนั้นเนาะ อ่า มันก็เลยทำให้นะคะ เราหยุดนะคะ หยุดคิดนะคะ หยุดทำนะคะ แล้วก็ตั้งจิตนะคะ ใหม่นะคะ ด้วยการนะคะ เข้ามา อันนี้พี่ฝนนับถือศาสนาพุทธนะคะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้จะชวนใครหรือชักจูงใครให้มานับถือนะคะ อันนี้เป็นศาสนาตั้งแต่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ อืม ก็เริ่มนะคะ หันมานะคะ เข้ามาเลยนะ เรียกได้ว่าคือไม่ถนัดนะคะ ไม่ค่อยถนัดไปวัด เพราะว่าช่วงนั้นนะ เป็นการทำงาน งานประจำด้วยเนาะ ต้องตื่นเช้า ต้องไปทำงาน เรียกได้ว่าไม่มีโอกาสไปทำบุญที่วัดอะไรหรอกค่ะ ก็เลยใช้พื้นที่ที่บ้านของตัวเองนี่แหละ มีห้องพระนะคะ ก็เข้าไปกราบไหว้เนาะ เป็นการ เป็นการแบบว่าเหมือนซีโรราบแล้วอะ ขอแบบ รู้สึกว่า เฮ้ย มันที่ผ่านมามันรู้สึกมันวุ่นวายเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราไม่รู้ไงในตอนนั้นว่ามัน มันเป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ พอเราได้เข้าไปนะคะ ก็กราบพระไหว้พระนะคะ เรียกว่าสงบจิตสงบใจอย่างนี้ดีกว่าเนาะ สงบกายสงบวาจานะคะ ไม่ ไม่คิดแบบว่าฟุ้งซ่านแล้วนะคะ จากเดิมเป็นคนที่คิดมากฟุ้งซ่านนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเราต้องคิดฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็อาจจะเป็นแบบว่า มันเป็นธรรมชาติอะนะ เอาเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นธรรมชาตินั่นแหละเนาะ อ่า แล้วก็ เริ่มนะคะหลังจากนั้นเป็นต้นมาเลยนะคะตั้งแต่ทำงานประจำแล้วแหละนะคะแล้วก็เริ่มนะคะเข้ามานะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะตอนแรกๆฝึกสมาธิไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแบบฟุ้งมากนะคะฟุ้งกระจายมากนะคะคิดอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะรู้แต่ว่าอ่ะโอเคนะคะวันนี้เนี่ยพอทำมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกว่าเออมันดีนะคะดีมากๆด้วยนะคะไม่ใช่แค่ดีแบบธรรมดานะคะแต่โคตรดีเลยนะคะขอขอพูดตรงนี้เลยว่าโคตรดีนะคะดีอย่างไรคะพี่ฝนคะก็คือเรานะคะเมื่อใจของเรานะคะสงบนะคะจิตไม่ว้าวุ่นแล้วนะคะรู้นะคะว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่นะคะเรากำลังพูดอะไรเรากำลังรู้สึกอะไรเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะเรียกได้ว่าสตินะคะมาแล้ว <laughs> สติมานะคะปัญญามีนะคะสตังก็มาด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่อยากจะถ่ายทอดนะคะแล้วก็ส่งต่อไม่รู้สึกเขินอายเลยนะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ที่นะคะถ้าเกิดเป็นคนไทยเนาะส่วนมากก็คือความเชื่อเป็นหลักอยู่แล้วไม่ใช่ไหมคะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งคนเรามีความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะอ่าของพี่ฝนก็มีความเชื่อเหมือนกันนะคะเพราะเราได้รับผลนะคะจากนั้นมานะแล้ววันนี้เนี่ยก็นะคะเป็นการนะคะ <laughs> เป็นการอธิษฐานจิตนะคะถ้าที่นึกได้ก็คือครั้งที่ห้าและในชีวิตนี้นะคะครั้งแรกเลยตั้งแต่วิกฤตนั้นน่ะก็ตอนนั้นก็ได้นะคะได้ความรู้นะคะนี้แหละมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะเป็นอาจารย์ที่เป็นวัยรุ่นมากเป็นผู้ชายด้วยนะคะแล้วเขาแบบว่า เขาแบบเขามีความแบบให้ด้วยใจจริงๆอะค่ะเขาบอกว่าถ้าอยากแก้ปัญหาในชีวิตนะคุณไม่ต้องทำอะไรมากหรอกนะคุณก็ไปอธิษฐานจิตนะคะจุดธูปสิบหกดอกนะแล้วก็อ่ะในช่วงนั้นก็คือเราอาจจะเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรถูกไหมก็มาจากการที่เราคิดไม่ดีนั่นแหละนะคะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนั่นแหละนะคะทำไม่ค่อยดีหรอกเออก็ทำเหมือนมนุษย์ทั่วไปธรรมดาเนาะมันก็เลยมีผลนะคะเออมีผลกับการกระทำของเรานะคะความจริงแล้วเนาะก็คือการกระทำของเรานี่แหละนะคะสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากวันนั้นมาก็คือจุดธูปนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าดำรงตนเลยนะคะอยู่ในพื้นฐานแห่งความดีงามนะคะคิดดีนะคะพูดดีทำดีนะคะกับตัวเองนะคะและผู้อื่นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกดีๆนะคะที่ได้รับในวันนั้นนะคะเมื่อประมาณ น่าจะประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะคะอ่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะในการจุดธูปสิบหกดอกเรียกได้ว่าขอเข้ามาเลยนะคะต่ออ่าเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็แล้วต่อเนาะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีจริงนะคะ <laughs> เพียงแค่เรานะคะจะไม่ได้ใช้ใจเนาะเข้ามาเนาะเราก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะที่จะสัมผัสตรงนั้นได้นะคะอ่านะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกคร่าวๆนะคะที่จริงๆก็มีเยอะแยะแหละแต่พูดเยอะก็นะบางทีมันก็ฟังดูอาจจะเพ้อเจ้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะเออไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องเชื่อนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าใครเจอปัญหานะพี่ฝนอยากจะนะคะอยากจะเขาเรียกว่า ลองดูอ่ะคุณยังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะแต่คุณลองทำสิ่งนี้ดูนะคะนั่นก็คือการจุดธูปนะคะอธิษฐานจิตนะคะอ่าจะให้ดีก็คือเป็นการสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิก่อนนะคะอ่าแผ่บุญนะคะแผ่เมตตานะคะให้กับทุกสรรพสิ่งเลยนะคะแล้วก็จุดธูปนะคะตั้งจิตตั้งใจให้ใสสะอาดนะคะอย่าคาดหวังนะแต่เราทำเพราะเรานะคะอยากมีชีวิตที่ดีนะคะอยากเปลี่ยนแปลงไปเนาะอ่าโอเคนะคร่าวๆนะคะ <laughs> อ่านะก็เรียกได้ว่านะคะเป็นการที่แบบว่าทำโจ่งแจ้งและทำจริงจัง <laughs> เนาะก็พี่ฝนก็นะคะมีธูปแล้วนะคะก็เดี๋ยวจุดธูปสิบหกดอกนะถ้าใครเจอคลิปนี้ก็ลองไปทำดูนะคะจุดกลางแจ้งนะคะอ่าจุดช่วงเวลากลางวันนะคะ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดี นะ ขออนุญาตนี่ฮะ ถ้าเด็กๆได้ดูนะคะก็ระมัดระวังด้วยเนาะเรื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรื่องนี้เป็นผู้ใหญ่เนาะที่ทำได้ <laughs> เด็กๆก็ไม่ควรนะคะ ถ้าถ้าได้มาดูคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะก็เนาะถามคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าเอ้ยพี่เขาทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกคนนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้ไลฟ์นี้เนาะได้รับบุญกุศลนะคะจากที่พี่ฝนได้กระทำนะคะจริงๆก็ทำมา นานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยนะคะที่จะได้ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้แบบว่ามาออกสื่อมากเท่าไหร่เนาะในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อนะคะของบุคคลจริงๆเออและพี่ฝนก็ทำมาแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือแบบสุดยอดจริงๆนะคะแค่เราตั้งตนอยู่ในบนพื้นฐานแห่งความดีงามเนาะมีทานนะคะเริ่มจากทานนะถ้าใครแบบว่ายังทำอะไรไม่ได้มากมายนะคะก็เริ่มจากการให้ทานนะคะอย่างพี่ฝนก็เริ่มต้นจากการไปใส่บาตรนะคะตอนเช้านะคะ ที่พระมาบิณฑบาตนะถ้าวันไหนเป็นวันพระก็ไปวัดนะคะแถวบ้านเลยใกล้ๆบ้านเลยนะคะ เราก็เริ่มนะคะสวดมนต์นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้เรานะคะมีสติมากยิ่งขึ้นเนาะหลังจากนั้นก็เริ่มนะคะที่จะควบคุมนะคะความคิดความรู้สึกนะคะอารมณ์ของตัวเราเองนี่แหละนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเกิดขึ้นนะคะความผิดพลาดอะไรต่างๆนานาแหละมันก็เกิดขึ้นจากความคิดของเราความรู้สึกของเราอารมณ์ของเรานะคะเป็นตัว <laughs> เป็นตัวชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็ยิ่งสำคัญคือสภาพจิตใจของเรานั่นเองนะหากวันนี้เนี่ยเรามีจิตใจที่ว้าวุ่นนะคะคิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะก็ปล่อยวางนะคะแล้วก็วางใจนะวางใจนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีคำอธิษฐานด้วยนะคะ อุ้ย นี่ก็เรียกได้ว่าแบบ นี่นะคะ ครั้งล่าสุดเนาะประมาณวันที่เห็นไหม วันที่สี่เดือนสองนะคะอันนั้นอันนั้นเป็นการจุดครั้งล่าสุดแต่วันนี้ก็ขออธิษฐานจิตอีกหนึ่งครั้งนะคะเรียกได้ว่าประมาณหกเดือนนะคะอ่าถ้าเกิดใครอยากทำนะคะก็ประมาณหกเดือนนะก็ลองทำดูนะคะความห่างความห่างนะคะ จริงๆอธิษฐานต่อหน้าพระทุกวันอยู่แล้วนะคะเรียกได้ว่าแบบศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่ เวลาที่อธิษฐานพี่ฝนก็จะมองหน้าพระพุทธรูปที่พี่ฝนแบบมีพระประธานอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าแบบ มันใช้ของขลัง <laughs> อันนี้ในด้านดีนะเออความเชื่อในด้านดีนะไม่ได้มีเวทมนต์คุณไสยแต่อย่างใดนะคะแต่เป็นอะไรที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะอ่ะโอเค เริ่มต้นนะคะ อุ้ยเดี๋ยวขอปรับทิศทางนิดหนึ่งนะพิมพ์ธูปนะคะ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าน้ำฝนภูสิรินินอ่อนขอกราบสักการะบูชามหาเทพเทวาทุกๆพระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ณสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลทุกๆพระองค์มหาเทพเทวาตั้งแต่บนสุดถึงล่างพิภพขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดเปิดทรัพย์เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีให้กับลูกคนนี้ได้พลิกชีวิตอย่างมหัศจรรย์ใจเปลี่ยนแปลงชีวิตราวกับปาฏิหาริย์มีเกราะแก้วคุ้มครองตัวเองและผู้อื่นตราบนี้จนนิจนิรันดร์เมื่อข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วด้วยสัมมาอาชีพด้านดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขอผลบุญนั้น จงกลับคืนมาสู่มหาเทพเทวาทุกๆพระองค์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลหากข้าพเจ้าได้รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วข้าพเจ้าจะช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อเนื่องกันไปตราบลมหายใจสุดท้ายขออธิษฐานขอบารมีขอให้เจอขุนพลฟ้าที่คู่ควร บารมี ขอฟ้ารับรู้ดินอวยพรลมส่งเสริมน้ำส่งซึมขอให้ประตูคลังสวรรค์เปิดณบัดนี้สาธุสาธุสาธุนะคะ ร่วมบุญกันเนาะก็ปักธูปนะคะ ลงบนกระถางนะคะแล้วจากนั้นพี่ฝนก็จะกรวดน้ำนะคะ ทุกวันพี่ฝนก็จะกรวดน้ำอยู่แล้วนะหลังจากที่สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเสร็จนะคะ วันนี้มากับพี่ต้นมะม่วง <laughs> ต้นมะม่วงต้นนี้เป็นต้นมะม่วงแห่งความรักนะคะมองเห็นไหม <laughs> เขานะคะได้ได้ตายไปแล้วในการในในในครั้งหนึ่งนะเมื่อนานมาแล้วนะคะเขาได้ตายไปแล้วนะคะอ่าแล้วก็เราก็แบบว่าเฮ้ยอยากเห็นเขารอดนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราก็เลยนะคะทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้เขานะคะทุกวันเลยนะโอเค นะคะนะพี่ฝนก็จะมีคำอธิษฐานเนาะ ข้าพเจ้าขอนำส่งบุญนี้ ผ่านแม่พระธรณีเมื่อใดที่น้ำถึงพื้น ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ด้วยเทอญ มหามุทิตาโมทนาบุญทิพย์ ขอให้ข้าพเจ้ารู้ชัดในเรื่องบาปบุญตามความเป็นจริง และในและหนักแน่นในหิริโอตตัปปะ ก็ ถือว่าเป็น อะไรที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการอธิษฐานจิตนะคะ ใช้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพเทวานะคะ ที่อยู่ณตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้บริเวณนี้ อยู่ในพื้นที่บ้านนี้นะคะ เรียกได้ว่าใช้พลังเนาะสูงสุดเลยนะคะ เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลนะคะ ให้เราได้กระทำนะคะ ที่เรียกว่า เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องเนาะ เอ้ย ขยับนะ ที่เรียกได้ว่านะคะ เป็นอะไรที่หากวันนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนาะ เราแบบ คือเราต้องการทำให้มันแบบว่า มันเป็นงานที่ใหญ่ <laughs> มันเป็นงานที่ใหญ่นะคะ เฉพาะตัวเราเองอาจจะไม่สามารถทำได้เนาะสำเร็จนะคะ ดังนั้นจึงขอพึ่งพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เรามีความเชื่อนะคะ มีความเคารพ มีความบูชานะคะ มานะ <laughs> มาช่วยนะคะ ให้เรานะคะ เป็นกำลังใจนะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจนั่นแหละ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวแต่อย่างใดนะ อืม แต่เป็นการขอพรนะคะ ขอพึ่งนะคะ ขอพึ่งบุญ พึ่งบารมีเลยนะคะ พึ่งพลังพุทธานุภาพ พลังธรรมานุภาพ พลังสังฆานุภาพนะคะ ให้เรานะคะ ได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ เมื่อเราเนาะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วเนี่ย เราก็สามารถนะคะ ที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่ที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่เนาะ ให้เขามีชีวิตที่รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูเหมือนเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าเนาะใช้พลังเต็มๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ขอบคุณนะคะ แอดมินนะคะ ทีมงาน Facebook ทุกๆคนเลยนะคะ ทั่วโลกใบนี้เลย ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยนะคะ ทุกๆประเทศเลยที่สนับสนุนนะคะ เกื้อกูลส่งเสริมให้พี่ฝนนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ควรทำเนาะ และทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อ่า นะ และเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะ ที่มีความเชื่อด้านนี้นะคะ อ่า ก็ลองเนาะ ตั้งจิตตั้งใจดูนะคะ อืม อธิษฐานจิต อธิษฐานใจนะคะ อ่า แล้วก็สิ่งสำคัญคือนะ อย่าลืมนะคะ ทานศีลเนาะ ภาวนานะคะ มีสมาธิเนาะ เขาเรียกว่าอะไร อ่า มีทานมีศีลนะคะ ก็ศีลก็ห้าข้อนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยเนาะ อ่า มันเป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นนะคะ ประโยชน์กับผู้อื่นด้วย เพราะเมื่อเรานะคะ อยู่ใน อยู่ในพื้นที่แห่งความดีงามนี้นะคะ เราก็จะไม่ แล้วก็ไม่จะเราก็จะไม่คิดร้ายกับคนอื่นนะคะแล้วก็จะมีแต่จิตนะที่เรียกได้ว่าเป็นการที่มอบความรักเนาะมอบความเมตตานะคะให้กับทุกๆสรรพสิ่งเลยนะคะแม้แต่สัตว์เลี้ยงแม้แต่ต้นไม้นะคะแม้แต่อะไรที่เรานะคะมีนะคะเรียกได้ว่า โอเค <laughs> เป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะใครที่ทำกิจการงานใดนะคะก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะผ่านนะคะไม่ว่าจะมีบททดสอบไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือเราอาจจะเรียกว่าปัญหานะคะก็ขอให้ตั้งจิตดีๆเนาะตั้งสมาธิดีๆนะคะแล้วก็ก้าวข้ามไปนะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะมีชีวิตที่ดีได้นะคะหากเราได้อยู่ในนะคะพื้นฐานแห่งคุณงามความดีเนาะอ่าก็มีชีวิตนะคะมีความสุขในทุกๆวันเนาะความสุขเป็นประตูนะคะความสุขเป็นด่านแรกเลยนะคะของชีวิตเราเลยเนาะแล้วก็ไขนะกุญแจ ทุกๆด้านของชีวิตนั่นแหละเนาะวันนี้หากเราคิดเยอะคิดมากนะคะ วันนี้หากเราคิดเยอะคิดมากมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนึกออกไหมมันก็ได้แค่คิดอะนึกออกไหมคะอ่าแต่การที่เราคิดถูกต้องจะดีกว่าเนาะเพราะคิดถูกต้องนำมาเพื่อการทำที่ถูกถูกไหมเอ่ยเนาะไม่ว่าใครจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรจะเรียนหนังสืออยู่นะคะจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้ทุกคนนะเจอแสงสว่างนะคะแล้วก็แสงสว่างนั้นก็ขอให้นำทางชีวิตกับทุกคนเนาะได้เจอสิ่งที่ดีได้เจอกัลยาณมิตรดีๆนะคะได้เจอธุรกิจดีๆได้เจอลูกค้าดีๆนะคะได้เจอหุ้นส่วนเนาะได้เจอแบบผู้คนนะคะที่ดีๆนะคะเจออะไรก็ได้ค่ะที่เราปรารถนาและก็ขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรานะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ขอให้สิ่งนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเนาะสนับสนุนเกื้อกูลเราในทุกทิศทุกทางเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะอ่านะไม่มีอะไรยากเลยนะคะวันนี้มันง่ายมากนะคะแค่เรารู้ว่าเราควรทำอะไรนะคะแค่เรารู้ว่าเราต้องมีความสุขแบบไหนในชีวิตของเราเนาะอย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะเราคือ limited <laughs> เรานะคะเป็นตัวเราดีที่สุดนะคะอ่าเป็นถ้าเขาถ้าคนอื่นจะรักเราก็ขอให้เขารักเราในแบบที่เราเป็นจะดีกว่าอย่าฝืนใจทำเพื่อคนอื่นให้เขามารักเรานะคะแต่จงเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะก็วันนี้ก็เป็นอะไรที่นะคะสุดๆแล้ว <laughs> น่าเต็มใจนะคะที่จะให้กับทุกคนนะคะไปก่อนนะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะ